สวัสดีค่ะ ผู้หญิงที่อยากมีสามีฝรั่งนะคะ แล้วก็คิดไปว่าชีวิตจะต้องอยู่ในความหรูหรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่อายุมากหรืออายุน้อยนะคะ โบ๊ทเน้นผู้หญิงที่อายุเหลือน้อย ใกล้เกษียณ และเกษียณแล้วนะคะ ความที่มีหรูหราเนี่ย ความหรูหราเนี่ยนะ แบบไหนในความคิดของแต่ละคนนะคะ จากที่โบ๊ทอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะ ผู้คนที่โบ๊ทรู้จัก คนที่โบ๊ทไปทำความสะอาดบ้านให้เขา คนที่ป้าโบ๊ทเนี่ยได้ไปบ้านเขาบ้างนะคะ แม้กระทั่งคนไทยกันเองเนี่ยนะคะ ที่รู้จักและเคยไปบ้านนะคะ ฝรั่งเป็นครู โอ๊ตเคยไปบ้านนะคะ โอ๊ตไม่เห็นว่าใครมีบ้าน หรือมีข้าวของใช้ที่หรูหรา แต่งตัวหรูหราไม่เห็นนะคะ ความหรูหราในมุมมองของโอ๊ตที่โอ๊ตเห็นแล้วว่าหรูหราเนี่ย คือชีวิตเหมือนในละครอะอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ ใช้เฟอร์นิเจอร์ สวยหรู ราคาแพง บางบ้านเขาก็ไม่ได้ใช้ราคาแพงนะ แต่ราคาก็ไม่ได้น้อยนะคะ บางบ้านต้องทุกอย่างต้องดีที่สุด ต้องสุดๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือชีวิตที่หรูหรา ใช้รถยนต์ยี่ห้อแพงๆนะคะ การแต่งตัวกลายๆบางคนเนี่ยไม่ได้แต่งตัวหรูหราเน้นราคานะคะ ผู้หญิงที่มีเงินอยู่บ้างนะคะ หรือคุณทำงานแล้วคุณก็มีเงินเก็บจำนวนที่เพียงพอในการที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะ แล้วคุณนึกอยากจะมีสามีฝรั่งขึ้นมา ไม่ใช่ว่าจะให้เขาเนี่ยมาดูแลเรื่องการเงิน อยากมีเพราะอยากมีเพื่อนนะคะบั้นปลายชีวิต แล้วคุณก็ดูวิดีโอที่ผู้หญิงไทยอยู่ต่างประเทศทำให้ดู มีชีวิตที่อยู่ชนบท โอ้โห แบบนี้ฉันอยู่ได้สบายเลย ฉันชอบนะคะโอ๊ตเคยพูดไว้แล้วโอ๊ตไม่รู้หรอกว่าคุณมาฟังโอ๊ตเนี่ย คุณได้ไปฟังวิดีโอนั้นหรือเปล่านะคะ คุณอย่าดูเพียงแค่ภาพที่คุณเห็นนะคะ คุณคุยกับผู้ชาย แล้วคุณก็รู้จักผู้ชายคนหนึ่งอยู่ชนบท มีฟาร์ม มีฟาร์มม้า ฟาร์มวัว ฟาร์มอะไรก็ว่าไป คุณก็นึกมโนไปเองว่าโหยชีวิตเขาเนี่ยต้องสบาย อุ้ยไปอยู่กับเขาเนี่ยชีวิตฉันต้องสบาย ฉันต้องมีเงินใช้ ฉันต้องได้ออกไปกินอาหารนอกบ้าน ฉันต้องได้ไปสถานที่ต่างๆ อันนี้เป็นความหรูหราของคุณแล้วนะคะ ก็ดีนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าที่โบ๊ทนึกภาพว่าความหรูหราของโบ๊ทอะคือยังไงนะคะ โบ๊ทนึกไปถึงละครที่เป็นแนวเจ้าเจ้าอย่างเงี้ย ท่านหญิงท่านชายอยู่ในวังอย่างเงี้ยหรูหรานะคะ ในชีวิตจริงของคนแบบเราๆเนี่ยนะคะ ความหรูหราเนี่ยคุณก็จะคิดในภาพของคุณแต่ละคนไป กลับมาที่ผู้ชายมีฟาร์มอ่ะ คุณคิดเอง คุณไม่ได้คุยไม่ได้ถามเขา แล้วคุณก็ทำความรู้จักเขาศึกษาเขาเรียนรู้เขาพอประมาณ จนตกลงว่าแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่กับเขาแล้ว สิ่งที่คุณได้พบเจอในชีวิตจริง หลังจากที่ไปอยู่กับเขาแล้วคือ คุณต้องทำงานหนักมากนะคะ คุณไม่ได้คิดไว้ว่าจะเจอแบบนี้ คุณต้องไปเก็บขี้วัวขี้ควาย คุณต้องไปทำความสะอาดคอกวัวคอกควาย คุณต้องไปเก็บผักหรือใดๆอ่ะ เป็นชีวิตฟาร์มจริงๆนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้พูดคุยกับเขาให้รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยเขาอยู่ฟาร์มเนี่ยเขาต้องทำอะไร เขาได้ไปใช้ชีวิตนอกจากฟาร์มไหม เขาไปกินอาหารนอกบ้านบ่อยไหม การที่เขามาที่ประเทศไทยได้เนี่ยนะคุณ บางคนเนี่ยเขามาเพื่อเจอคุณโดยเฉพาะเท่านั้น ในชีวิตจริงเขาไม่เคยได้เดินทางไปไหนเลย ถ้าคุณได้คุยกับเขาแล้วคุณก็เจอคนที่บอกว่าเออฉันก็เดินทางไปบ้างนั่นนี่นู่นอะไรอย่างนี้ ก็ดีชีวิตแต่ละวันของเธอล่ะ เธอทำฟาร์มแบบไหนยังไง เธอมีลูกน้องไหม เธออยู่ในฟาร์มเธอเนี่ยกี่ชั่วโมง ตั้งแต่เช้ายันค่ำหรืออะไร แบบนี้ต้องคุยต้องถามนะคะ อย่าคิดเอง อย่ามโนภาพไปเองว่าเมื่อไปอยู่แล้วโหยอยู่ชนบทสบาย ฉันก็เห็นคนอื่นเขาก็อยู่ได้สบายๆแบบนี้ คุณไม่ได้รู้ว่าแต่ละวันเขาทำอะไรบ้าง แล้วผู้ชายที่คุณคุยกับเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนผู้ชายที่ผู้หญิงที่เขาทำวิดีโอให้ดูหรือเปล่านะคะ นี่เป็นสิ่งที่โบ๊ทพูดไปแล้วนะคะ ก็พูดซ้ำอีกซ้ำหลายๆครั้ง ใครที่ได้ฟังวิดีโอที่เคยพูดไปแล้ว แล้วก็มาฟังอีก ก็จะได้นึกภาพแล้วก็เอาไปพูดคุยกับผู้ชายนะคะ นึกถึงตัวเองให้มาก นึกถึงความต้องการมีชีวิตของตัวเองให้มากว่าเมื่อไปอยู่ที่ต่างประเทศกับผู้ชายแล้วเนี่ย อยากจะมีชีวิตแบบไหนคุยกับเขาสอบถามให้รู้นะคะ ถ้าเขาไม่หลอกคุณ คุณจะได้ตัดสินใจว่าเออ ฉันไปแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย ถ้าเขาหลอกคุณ เมื่อคุณไปถึงแล้วนะคะ คุณเปลี่ยนใจได้นะ เพราะอะไร ก็คุณมีเงิน คุณมีเงินเก็บอยู่แล้ว คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณอย่าไปทนนะคะ ใครที่เขาพูดในทางลบอ่ะ แล้วก็ว่าคุณน่ะเป็นคนไม่ดี คุณเห็นแก่เงิน พอไปเจอเขาเป็นอย่างนี้แล้วทนอยู่ไม่ได้บาบา คุณไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าคนที่พูดเขาไม่ได้มาประสบสถานการณ์แบบที่คุณกำลังประสบอยู่ไง คุณอย่าไปใส่ใจใครเลยนะคะ เอาตัวเองอ่ะ ให้ตัวเองมีความสุขและอยู่ได้นะคะ เป็นหลักนะคะ ใครที่ไม่หาข้อมูลพูดคุยให้ดีๆนะคะ คุณได้คนที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดี ดีใจด้วยนะคะ ขอให้โชคดี บายบาย สวัสดีค่ะ